ตัวนี้นะผู้ชมครับสามเดือน ลูกของthe sun
เดือสัน
แข้งขาใหญ่มากเลยนะผู้ชมครับดูสิครับดูแผ่นหลังมัน
พ่อพันธุ์ทำพ่อพันธุ์ได้เลยนี่
เนี่ยผู้ชมดูแผ่นหลังกันนะ
นี่นะ
อืม สามตัวเนาะเอ้ยสองตัวเนาะถ้าวัวให้กินตลอดทั้งคืนจะอ้วน
ครับก็มันกลางวันกินไม่อิ่มใช่ไหมกลางคืนกลางคืนมันมีเวลากินโต
ทำไม ทำไมว่ากลางวันกินไม่อิ่มครับคุณลุง
ก็ยามันน้อยมันร้อน วัวไม่กินเหมือนควายนะถ้าร้อนมันจะอยู่ร่มนะ
อ๋อ วัวนะฮะอ๋อ
ครับถ้าถ้าคนไม่รู้ผูกจากแดดบัวจะไม่อ้วนเลย
อืม สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมคอกวัวบ้านๆนะผู้ชมครับที่คุณลุงจะปล่อยวัวแม่พันธุ์ลูกของthe sun ให้เราในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นบาทแล้วก็มีวัวเพศเมียสองตัว ท้องเจ็ดเดือนกับแปดเดือนให้เราอีกนะผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักคุณลุงแล้วกันนะครับสวัสดีครับคุณลุง
ครับครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านเฉนียงครับโคจ้าครับ
ตำบล
เฉนียงหรือโคจ้า
ตำบล
ตำบลเทนมี
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
คุณลุงมีเบอร์โทรไหม
ไม่มีหรอกมีเออเดี๋ยวเอาเบอร์อาจารย์ไปถ้าโทรเข้าอาจารย์จะเจอผมเลย
นี่ อ่าเดี๋ยวเอาเบอร์ของอาจารย์นะครับผู้ชมครับ
โทรศัพท์มันเสียมันไม่ได้
ตอนนี้นะผู้ชมครับ คุณลุงก็เอาวัวเข้าคอกนะผู้ชมครับ วิ่งเข้าคอกเลยผู้ชมครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับช่วงนี้ ขวามือผมก็จะเป็นนาปรังนะครับแต่ว่าปลูกข้าวกอขอ นะครับด้านหน้าก็จะเป็นคอกวัวที่ใช้ เขาเรียกว่าใช้คะนานะครับทำให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ ทำเป็นคอกวัว เลี้ยงวัวนะผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคุณลุงแล้วกันนะครับ ว่ามีเทคนิควิธีการยังไงบ้างนะครับ ผู้ชมครับวัวเข้าคอกปุ๊บก็จะกินหัวอาหารล็อกใครล็อกมันทันทีเลยนะผู้ชมครับ อันนี้คือวัว แม่พันธุ์เหรอครับนี่ เนี่ยครับ
นี่ลูก
ลูกตัวไหน
นี่กำลังท้องเลย
อ๋อ
นู่นนู่นแม่มันอยู่ทางนู้น
ลูกกำลังท้อง
นี่ไอ้ตัวนี้จะคลอดแล้วนี่
อันนี้ท้องกี่เดือนครับนี่
อันนี้เจ็ดเดือน
ผสมอะไรครับตัวนี้
สมเล่ของนอกโดยตรงตรงเลยนี่
เดอะซัน เดอะ
ไม่เอาเดอะซันไม่ได้อันนี้ตัวนี้มันเดอะซันแล้ว
อ๋อตัวนี้คือลูกของthe sun
ครับ
ก็จะไม่ผสมทับกัน
ไอ้ตรงนี้สมทับเอาไอ้พันห้ามาลงนะของนอกนะ
ผสม จำชื่อพ่อพันธุ์ได้ไหมครับ
นี่คือตัวไอ้ตรงที่อะไรนะ
นี่ตัวอังกฤษอ๋อ
ไอ้
ไอ้ใช่ตัวนี้ใช่ไหมที่คุณพ่อจะขายเนี่ย
นี่เลย
จะขายเท่าไหร่ครับ
สองตัวแสนแสน
สองตัวแสนแปด
ครับ
ท้องทั้งสองตัวไหม
ท้องอันนี้เจ็ดเดือนไอ้นู่นมันแปดเดือน
อ๋ออันนี้คืออันนี้คือเจ็ดเดือน
มันห่างกันสองเดือน
คุณ พ่อเข้าไปดึงออกให้ดูหน่อยได้ไหมตัวนี้ อยากเห็นชัดๆนะผู้ชมครับสอง
วัวตัวนี้ใหญ่มากเลยเอาไปประกวดได้เลยวัวนี้
ตัวนี้คือสองตัว
เนี่ยเดือสันโดยตรง
อันนี้คือลูกของthe sun เนาะ
ครับ
ชาเล่ตัวนี้
เลยแต่ในท้องทับพันห้านะไม่ใช่ใหญ่กว่าเดือสันนะ
อ๋อในท้องคือทับพันห้า
ครับ
อันนี้ท้องแรกเนาะ
ครับท้องแรก
สาวท้องแรก อีกกี่เดือนคลอดนะครับ
ไอ้นี่อีกสามเดือน
อีกสามเดือนคลอด
ไอ้ตัวนู้นอีกหนึ่งเดือน
ผมเข้าไปด้านในมันจะตื่นไหม
มันไม่ไรยืนอย่างนี้แหละ
อ่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปเก็บตกให้ดูชัดๆแล้วกันนะผู้ชมครับ ขออนุญาตนะครับ
ยืนเบาๆไม่เป็นไร
อ่าเนี่ยผู้ชมครับตัวนี้นะผู้ชม
เนี่ย ท้องแล้วจะคลอดแล้วที่สิบสี่นี่แหละ
ท้องกี่เดือน ท้องกี่เดือน
ท้องเก้าเอาแปดเดือนแล้ว
ท้องแปดเดือน
มันคลอดวันที่สิบสี่พฤษภานี่แหละ
ผสมอะไรครับตัวนี้
ไอ้นี่ก็พันห้าเหมือนกันนะ
มีใบมีหลอดไหม
มีแต่ยังอยู่ตรงไหนผมยังไม่ได้ดูเลย
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่ในรถมอเตอร์ไซค์นู่นเลย ผมได้เอารถมาเลย อันนี้มีแต่ที่ผสมชุดหลัง
อ๋อ
นี่ผสมเพื่อนี่ผสมหมดแล้วเนี่ย
ครับผมเอาง่ายๆคือสองตัวนี้แสนแปด
ครับ
แสนแปดเนาะ
ครับมีแต่ไอ้ไอ้ตัวใหญ่นะนี่มันได้ผสมธรรมดานะ
อ๋อ
พันห้านะ
ครับผม คอกนั่นคือคอกแม่
อันนี้ไอ้นี่ก็แม่มันอันนี้
อ๋อแม่เป็นเป็นบรามันตัวนี้
ครับแต่ให้ลูกไม่มีที่นะทุกตัวเลย
อืม ทำไมถึงว่างั้นครับ
นี่ตัวลูกใหญ่
มีแต่ลูกใหญ่เลย
ครับ
ถึงแม่จะเป็นลักษณะก็ช่างแต่ให้ลูกมา
ครับ อันนี้มันใช้เลือดบอยบนนะไม่ใช่ธรรมดานะ
โอ้ใส่เลือดไว้วน
ครับ
โอ้
ให้ลูกมามีแต่อย่างนี้เลย
ครับผมอ่าโอเคครับผู้ชม
นี่นี่แม่เขานี่อยู่ทางนู้น
ทางไหนครับ
นู่น
ไปทางไหนได้ครับคุณลุง
นี่มาทางนี้
อ่ะไปดูแม่พันธุ์ฝั่งนู้นนะผู้ชมครับ อ๋อเดินเดินตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
นี่นี่นี่พี่เขาเมื่อกี้ นี่พี่เอกตัวเขาเมื่อกี้นะ
ตัวนี้เหรอ
ครับ
ไอตัวขาวไหน
ที่ดูเมื่อกี้นะ
อ๋อตัวเมื่อกี้เหรอ
ครับนี่พี่มัน
อ๋อนี่คือพี่เขา
ห่างกันเดือนต่อเออปีต่อปีนะ
ปีต่อปีไหนแม่พันธุ์
ครับ ครับนี่แม่แม่ตัวใหญ่นี่
อ๋อเริ่มต้นคือลุง
นี่แม่ตัวนี้
เริ่มต้นคือแม่ตัวนี้
ครับ
อันนี้เกือบมีลูก
นี่ลูกมัน คลอดปีละตัวนะ
ให้ลูกปีละตัวเลย
ครับนี่ตัวผู้นะ
อืม
นี่ก็ขายนะผมขายแสนสอง
อืมคู่นี้
ครับแต่ทับแล้วนะ
แสนสองคือตัวไหนบ้าง
ต้องแม่ลูกนะ
แม่ลูกตัวนี้คือแสนสอง
ครับแต่ทับแล้วนะแม่มัน
แม่ทับแล้ว
ครับ
แม่นี่ให้ลูกไม่มีที่ติเลยเนาะ
ไม่มีเลย
อืม
ดูสิตัวผู้นี่ทำพันธุ์ได้เลยนะ
ตัวผู้มีสีชมพูเนาะ
ครับ
ชมพูทุกอย่างเลยนะผู้ชมครับสรุปแล้วกันนะผู้ชมครับวัวตัวนี้ราคาแสนสองนี่คือได้ลูก
ทั้ง ได้ลูกด้วย
ได้ลูกด้วยแล้วก็ทับแล้ว
ครับ
ทับท้องยัง
เพิ่งเพิ่งทับ
เพิ่งทับ
วันที่สี่ที่ผ่านมา
อ๋อ
แต่วัวตัวนี้ทับจิตทุกตัวเลย
คือครั้งเดียวโป้งเลย
ครับ
ปีละตัว
ครับ
ข้อดีของวัวนี่คือให้ลูกปีละตัว
ให้ทีละตัวเลย
ลุงขายเท่าไหร่นะ
แสนสอง
แสนสอง
ครับ
มันให้ลูกสวยไม่สวยท่านก็ดูเอาแล้วกันครับอัน
ตัวไม่ทำมาออกมาขายใหญ่เบ้อเลยนู่นทำพ่อพันธุ์ได้นะ
อ๋อครับผม โอเคครับผู้ชมครับ
เดือดสันหน้านู่น
เอาลูกของthe sunด้วย
ครับ
อันนี้ก็คือลูก
อันนี้
ลูกแรกของ
นี่นี่นี่ลูกแรก
อันนี้คือลูกแรกของตัวนู้น
นี่ ครับ
อ่าโอเคครับผู้ชมครับ
นี่ลูกเดือดสันเหมือนกันเนี่ย
ลูกthe sun เหมือนกัน
ไอ้ตัว นี่ตัวเล็กนี่มัน
อ๋อ ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมีย
โอ้ ไม่ธรรมดานะครับผู้ชมครับวัวของคุณลุงมีตัวสวยๆเลยเนาะ
นี่เพิ่งมีฟางให้กินถ้าให้กินตลอดมันไม่พอมีนี้
ทำไมถึงว่างั้นอ่ะ
ฟางฟางไม่มีนะนาปีมันจมหมดละ
อ๋อ
เพราะเพิ่งมีฟางให้กิน
คือ
เพราะมีกินตลอดทั้งคืนมันจะอ้วนบัว
คือ คือถ้าวัวให้กินตลอดทั้งคืนจะอ้วน
ครับเพราะมันกลางวันกินไม่อิ่มใช่ไหมกลางคืนกลางคืนมันมีเวลากินโต
ทำไม ทำไมว่ากลางวันกินไม่อิ่มคุณลุง
ก็ยามันน้อยมันร้อน บัวมากินเหมือนควายนะถ้าร้อนมันจะอยู่ร่มนะ
อ๋อ วัวนะฮะอ๋อ
ครับถ้าถ้าคนไม่รู้ผูกจากแดดบัวจะไม่อ้วนเลย
อืม
มันไม่เหมือนควายที่ไหนควายมันนอนในน้ำในอะไรได้
ครับผมคือถ้าเลี้ยงวัวเนี่ยถ้าตากแดดจะไม่ผูก
เล่ถ้าเล่มันหอบ
หอบ แล้วก็วัวไม่ค่อยกินหญ้าด้วย
ไม่ค่อยกินหอบ
แสดงว่าถ้าวัวกลับคอกมาต้องมีหญ้าเยอะ
ครับ
คือมันไปกลางวันเหมือนกับไปเดินกินเล่น
แล้วเดินกินยังไงล่ะ
อ๋อแต่ไม่อิ่มหรอกเนาะ
ครับ
มาโอเคครับผู้ชมครับ ผู้ชมครับเดี๋ยว ลุงนะครับจะเอาไอ้ตัวเล็กมาข้างหน้าให้เราดูนะผู้ชมครับ
ตัวเล็กป่ะ
อ่าเดี๋ยวเราชมนะผู้ชมครับ ตัวเล็กลูกของอะไรนะคุณลุง
เดือสัน
ลูกของthe sunเนาะ อ่าไล่มาครับไล่มา
ดูดูขาต้องดูอะไรอ่ะ ดูขาสิ
โอ้ขาใหญ่เนาะ
ขาใหญ่เบ้อเลยเนี่ยตั้งแต่คลอด
อืม
นี่สามเดือนเนี่ย
ตัวนี้สามเดือน
สามเดือนเป๊ะเลย สามเดือนห้าวัน
ท่านหนึ่งนะครับตัวนี้นะผู้ชมครับสามเดือน ลูกของthe sun
เดือสัน
แข้งขาใหญ่มากเลยนะผู้ชมครับดูสิครับดูแผ่นหลังมัน
ทำพ่อพันธุ์ทำพ่อพันธุ์ได้เลยนี่
เนี่ยผู้ชมดูแผ่นหลังกันนะ
นี่นะ
อืม สามตัวเนาะเอ้ยสองตัวเนาะ
ครับ
สองตัวแสน
แสนสอง
แสนสองต่อรองได้นิดหนึ่งเนาะ
นิดนิดหน่อย
นิดนิดหน่อยหน่อยคุยกันได้นะคุณลุงเนาะ
ครับ
อ่าโอเคครับผู้ชมครับแม่การันตีว่าให้ลูกสวยมาก
ไม่ไม่มีที่เลยไม่ว่าตัวผู้ตัวเมีย
อืมคือ
ออกมาแต่ละตัวเลย
คือท้องมายังไงก็สวยทุกตัวโอ้
ครับแต่ต้องเลือกพ่อพันธุ์อย่างนี้เลย
ต้องเลือกพ่อพันธุ์ดีๆใช่ไหมครับอ่าโอเคครับผู้ชมครับอันนี้เป็นคอกวัวบ้านๆเลยนะผู้ชมครับ
ครับ
โอ้ตัวนี้ก็สวยนะผู้ชมครับ ตัวนี้ก็แข้งขาใหญ่เนาะ
อันนี้มันเอาไปประกวดได้นะแต่ผมไม่ได้ให้อาหารนะนี่นะ
สวย ให้กินแค่หญ้ากับฟางใช่ไหม
ครับ
อ่า สองตัวนี้ก็คือ
เลี้ยงเป็ด
ท้อง ท้องเท่าไหร่นะ
ไอ้นี่สองเจ็ดเดือน
นี่ท้องเจ็ดเดือน
ครับไอ้ตัวนู่นแปดเดือน
ตัวนี้ท้องแปดเดือน
ครับมันก็ห่างกันสองเดือน
ทอดห่างกันสองเดือน
ครับ
อ่ะโอเคครับผู้ชมครับคือลุงอ่ะไม่มีวิธีการเลือกแม่พันธุ์เนาะ
ไม่มีแต่
แต่ลุงมีวิธีการเลือกพ่อพันธุ์
แต่เลือกพ่อพันธุ์ดีมา
คือเราต้องเลือกพ่อพันธุ์ที่มีโครงสร้างใหญ่
ครับ
มาผสมกับวัวเราแค่นั้น
ครับ แพงไม่เป็นไร เมื่อในรามันเมื่อกี้มีแต่
อืม
ผสมสองพันกับพันห้าหรือสองพันห้าอย่างนี้นะ
อื ม ครับผม ก็คือหลักหลักการง่ายๆคือผสมวัวพ่อพันธุ์
อันนี้ ครับแต่ไม่ให้ซ้ำกันนะ
แต่ไม่ให้ห้ามทับสายพันธุ์
เมื่อไหร่นี่ลูกสื่อสันจะต้องเปลี่ยนทันที
ไม่ไม่ผสมเดอะซัน
ไม่ มันจะไม่ใหญ่นะ
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผู้ชม
อันนี้มันไอ
สังเกตว่าวัวของคุณลุงกินหญ้าไม่เลือกเลยเนาะ
ไม่เลือกเลย
ทำไมครับลุงมันเป็นเพราะอะไรฮะ
แต่ไม่รู้กินอย่างนี้เลยผมไม่ผมไม่เกี่ยวยาอ่อนให้กินนะ
ไม่เกี่ยวหญ้าอ่อนให้กิน
ต้องผสมกันเลย
ทำไมครับลุง
ก็ถ้าถ้าเกี่ยวแต่ยาอ่อนให้กินมันไม่กินแต่ยาอื่นมันกินแต่ยาอ่อนนะ
อ๋อ
แล้วมันขี้ไหลด้วยบัวไม่อ้วนนะ
ถ้าวัวกินแต่หญ้าอ่อนไม่อ้วน
ไม่อ้วนหรอก
ขี้ไหล
ขี้ไหล
สังเกตว่าหญ้าของคุณลุงนี่จะมี
อ้าวผมตัด แบบไหนก็เอามากินหมดเลย
ผสมกันกับ
หญ้าเก่าหญ้าอะไร ร่วมกันหมดเลย
อ๋อแต่มันก็กินของมันใช่ไหมอ๋อ
ตัดถึงพื้นเลย
ตัดถึงพื้นเลยอ่าโอเคครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ครับ นี่ถ้าอยากด้วยรออีกครับ ไม่มีใครซื้ออีกวันผ่านจากสิบสี่ไปจะคลอดทันทีเลยสิบสี่
อืมตรง
พฤษภานะ
ตรงเลยใช่ไหม
ครับ
อ่ะโอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณลุงทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างครับคุณลุง
ครับอย่าให้ดูแลมันให้ดี อย่าปล่อย ถ้าถ้าปล่อยบัวมันเป็นอะไรไปมันก็ จะไม่ คุ้มเลยนะ เลี้ยงบัวต้องรักบัวอย่าให้ดูแลเต็มที่นะ
อืม ครับผม
เหมือนดูแลลูกหลาน
อืมคิด
มันเหมือนกันเลย
คิดว่าเป็นลูกหลานใช่ไหม
เหมือนกันเลย
อืม
ผม เวลาท้องเกือบครบ สิบวัน
ครับผม
ผมจะนอนอยู่กับวัวตลอด
อ๋อนอนดูเขา
เผลอไม่ได้บัวบางตัวมันคลอดก่อน
ครับผม
คลอดก่อนสี่ห้าวันก็มี
อืม
หรือคลอดหลังสี่ห้าวันมันเป็นอย่างนี้นะตัวผู้ตัวเมียมันไม่เหมือนกันนะ
ครับผม อืมแสดงว่าเราต้องมีใจใส่ขนาดนั้นเลยเนาะ
ครับ ครับ
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ครับครับ